และคนที่จะมาเปิดฟลอร์ในวันนี้ครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้พบผู้หญิงคนนี้เต้นบนเวทีเดอะสตาร์ลูกทุ่งลูกครึ่งสาวอิตาลีซิลวี่หมายเลขสี่ วันนี้มาในเพลง ดอกนีออนบานค่ำ
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน ก็ดอกนีออน บานค่ำ จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานค่ำแต่เวลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน เป็นลูกจ้างตังน้อยลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ น้องสมพร บ้านอยู่เจียงไฮ้เลิกเก็บลำไยก็เลยมาเสิร์ฟอาหารอยู่ตะวันแดงเดินโต๊ะมาตั้งนานเงินในบัญชีก็มีอยู่แค่นั้นคือถึงคนทั้งบ้านว่ามันจะปิดบ้านเขา ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบ้านคำ พี่นกเมืองคอนบ้านอยู่ร่อนพิบูลจากสวนยางทางโน้นเข้ามาอยู่แถวลาดพร้าวทำงานเซเว่นขายข้าวชับพร้อมซาลาเปา ออกกาตีสองถึงห้องก็นั่งเหงาอยากลบบ้านแล้วลาวคิดถึงผิวพราวลมเล ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานคำจากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานค่ำแต่เวลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน เป็นลูกจ้างตังน้อยลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานโทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานค่ำจากดอกไม้ภูทานมาเป็นดอกนีออนบานค่ำเมื่อเวลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน เป็นลูกจ้างตังน้อยลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดื่นดื่นยังเรียนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ
หมายเลขสี่นะครับซิลวี่กับเพลงดอกนีออนบานค่ำ
ขอบคุณค่ะ
อารับ รับพวงมาลัยนะฮะจากพ่อยกแม่ยกกันนิดนึงนะครับ
เออระวังลุกไม่ขึ้นนะลูกเอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าพเจ้าช่วยน้องเอง
เออ
แต่น้องเต้นสุดพลังมากเลยนะครับ
เออ
เออ ฉันว่าลุกไม่ขึ้นจริงๆแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่านั่งนานเกิน
เออ
โอเคมาพี่ช่วยนะลูก
เอ้ยคอสั้นลงไปเยอะเลยลูกเอ้ย เขาก็ใส่พวงมาลัยเยอะไง
แก แกดูแลพี่ไฮไปก่อน โอ
โอ้้
ย โอเค อ่ะวันนี้เนี่ยนะฮะซิลวี่ร้องเพลงลูกทุ่งเป็นครั้งแรกแล้วก็มีการแดนซ์แบบสุดพลังด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็โจดีค่ะ โจโจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มันดีค่ะ
แต่ว่าดอกนีออนนี้ไม่น่าจะบานแค่ค่ำนะคะน่าจะบานทั้งวันเลย นะฮะ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ พี่มาครับ
ดอกนีออนหรือว่าต้นคริสต์มาสน่ะ และเป็นต้นคริสต์มาสที่แบบเจริญมากๆเลยนะได้บำรุงอย่างดีเลยต้นเบอร์เลอร์เนี่ย ถ้าทางอนาคตไกลต้องขอบอกว่าสนุกสนานมากๆอนาคตไกลเพราะว่ารูปร่างคล้ายนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ชื่อไฮอะไรประมาณนั้น แต่จะบอกให้นะเขามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าต่อไปเนี่ยนะถ้าอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งดังเหมือนคนนี้เนี่ยนะต้องเอาถุงน่องมาใส่ที่แขน เพราะว่าแขนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเป็นการบังได้เป็นอย่างดีเลยเอาถุงน่องมาใส่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นถุงน่องตะข่ายด้วยนะ เออเออสนุกมากค่ะซิลวี่คะทำได้อย่างน่ารักมากๆเลยทีเดียวดูแล้วเพลิดเพลินเจริญใจถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นสำเนียงลูกทุ่งมากเท่าไหร่นักแต่ว่าก็ทำให้สนุกสนานได้เป็นในลักษณะของตัวเองเอ่อต้องขอบอกว่าทำได้หลายแบบมากๆเลยทีเดียวขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เพชรครับ
ตอนขึ้นมานี่แบบเออชอบลูกลูกเอื้อนนะครับดูดูร่วมสมัยดีดูไม่ค่อยเอ่อเป็นย้อนยุคมากเท่าไหร่นะครับดูร่วมสมัยที่แบบเออมีความน่าฟังนะครับแล้วก็โชว์โชว์ของซิลวี่เนี่ยถือว่าสนุกที่สนุกเพราะว่าเอ่อคนจะไม่เคยเห็นซิลวี่ในในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับเวลาเห็นออกมาอุ๊ยออกมาอย่างเงี้ยมันสร้างความตื่นเต้นนะครับโดยโดยรวมเนี่ยสนุกแต่ว่าแหมเราเจอจุดอ่อนแล้ว แรงไม่ค่อยดีพอเต้นหนักๆตอนท้ายเพลงมีไปเหมือนกัน นะครับอันนี้ต้องแก้ไขก็วิธีแก้ไขคือไม่ต้องอะไรมากก็คือเรื่องของการออกกำลัง นะครับถ้าออกกำลัง แล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงพร้อมที่จะรับพวกนี้ได้นี่ซิลวี่ ไปโลดแน่นะครับไม่ว่าแนวเพลงไหน
ขอบคุณค่ะ
พี่โจครับ
ก็คงต้องบอกว่าตอนแรกก็ห่วงซิลวี่มากเพราะว่าเป็นอาทิตย์ลูกทุ่งแล้วเราก็เป็นลูกครึ่งนะหลายลูกแต่ปรากฏว่าพี่คิดผิดซิลวี่ทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใน week ลูกทุ่งนี้สนุก
ขอบคุณค่ะ
หาหาคนจะต้องพูดจริงๆว่าคนอ้วนแล้วเต้นแขนไม่ห้อยได้เนี่ยน้อยคนซิลวี่เป็นคนนั้นแขนเธอมีพละกำลังมากขอยืนยันเออไม่มีห้อยเลยพี่ก็พยายามดูความห้อยก็ไม่เห็นก็แต่ว่ายังมีความแข็งแรงแล้วก็ขอฮะ
ถึงได้ยังไม่ต้องเอาถุงน่องมาใส่ที่แขน
ใช่ ฮะ โอเคเลยแล้วมีมีพลังแล้วก็พี่ชอบว่าในที่สุดลูกเอื้อนมันก็ยังได้อยู่ โอเค สิ่งที่อยากจะชมมากๆซิลวี่เลือกเพลงได้ดีมากเราไม่ถนัดเพลงลูกทุ่งเราเลือกเพลงเร็วและถูกต้องแล้วนะครับและคนดูสนุกการทำการร้องเพลงลูกทุ่งถ้าคนสนุกแปลว่าคุณเข้าถึงหัวใจของลูกทุ่งลูกทุ่งต้องสนุกต้องจริงใจถ้าคุณได้ตรงนั้นคุณก็เอาไปเลยพี่อยากให้คุณเข้ารอบลึกๆมากครับซิลวี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะเซเลบของเราครับพี่ไฮ
พี่ไฮครับเป็นยังไงบ้างครับน้องซิลวี่ในวันนี้ครับ
โอ้ยซิวีลูกแม่ แต่ แต่ก่อนที่คุณแม่จะพูดถึงซิวีนะคะ คุณแม่จะว่าลูกแรงขนาดไหนแต่ลูกก็ยัง ยังเป็นแฟนคลับของคุณแม่ตลอดนะคะ คุณแม่แรงกับลูกมากเลยอ่ะ
ผมขอแก้ข่าวให้ครับไม่ได้ใส่ถุงน่องที่แขน
ใส่อะไรอ่ะ
วันนั้นไปว่ายน้ำที่ระยองก็ติดอวนครับ
หนักไปอีก
ดูทุกคนรักพี่มากรัก
ผมรักพี่ไฮครับ
ครับแฟงแรงนะแฟงนะซิวี่ค่ะคือนักร้องอยู่บนเวทีเนี่ย หุ่นอย่างเงี้ยดูดีทุกคนลูกนะ แล้วน้องน้องเขาไม่แคร์เลยว่าไขมันฉันจะมีแค่ไหนสะบัดด้วยแรงถูกใจแม่มากลูกถึงหนูเวลาหนูจะก้าวไปไหนซ้ายขวาเหมือนโอ่งเคลื่อนที่ไม่มีผิด น่ารักโดยเฉพาะการขึ้นมาครั้งแรกหนูเหมือนโอเปร่ามากเฮ้ยดูไปดูมาเฮ้ยสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงดีมากที่แขนยังไม่ห้อยแต่แม่ยกไม่ได้ละลูก ขอให้เข้ารอบเยอะๆลึกๆอย่างที่พี่เพชรพี่พี่เพชรเรื่องอะไรพี่โจพี่โจพี่โจบอกเข้ารอบลึกๆเมื่อกี้เรานั่งคิดรอบลึกขนาดไหน ท้ายๆใช่ไหมขอให้เข้ารอบท้ายๆนะลูกนะคุณแม่ใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ไฮายครับเอาล่ะได้ฟังความคิดเห็นจากเซเลบของเราแล้วฮะเราฟังคลิปเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างใครเอ่ยอ้าวเซินหน่อยจ้าเป็นยังไงบ้างครับซิลวี่ในวันนี้
วันนี้ซิวี่น่ารักนะคะร้องได้ดีมากพี่ขอใจช่วยขอให้ไปได้ถึงที่ฝันไว้นะคะ
ขอบคุณมากครับนั่นคือความเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบซิลวี่นะครับส่งคะแนนมาให้เธอได้ทั้ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขสี่แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขสี่หลังจากนั้นกดโทรออกซิลวี่หมายเลขสี่ขอบคุณซิลวี่มากครับ